สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yosita หกหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งสอง นะคะสำหรับวันนี้นะคะโยก็จะมาแชร์ให้น้องๆฟังเกี่ยวกับ ห้า สิ่งที่ควรรู้ก่อนที่เราจะเลือกเรียนพยาบาลนะคะ โดยวิทยาลัยพยาบาลที่โยเรียนเนี่ยก็จะเป็นวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุตรดิตถ์นะคะ ก็การเรียนพยาบาลนะคะมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบเนาะก็คือการเรียนจากสถาบันพยาบาลโดยตรง หรือที่เรียกว่าวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเนาะแล้วก็จะเป็นการเรียนจากมหาลัย ก็จะมีแยกเป็นมหาลัยจากรัฐบาลกับเอกชนก็จะแตกต่างกันไปแต่ละที่นะคะ แต่คิดว่ารูปแบบการเรียนก็คงแบบไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ว่าก็แตกต่างกันที่วิถีชีวิต แล้วก็การใช้ชีวิตในหอระหว่าง สี่ ปีเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะโยก็เลยจะมาแชร์ ห้า ข้อที่ควรรู้ก่อนที่เราจะเลือกเรียนพยาบาลนะคะ เพราะว่ามันเป็นคำถามที่เราเคยได้ยินก่อนที่เราจะเข้าเรียนก่อนว่าเราจะเรียนพยาบาลเนี่ยเราแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าเราอยากเรียน โยจำได้เลยว่าโยก็เคยโดนถามคำถามนี้จากคุณหมอตอนที่ตรวจร่างกายจะมาเรียนพยาบาลเหมือนกันนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าการเรียนพยาบาลและการจบมาเป็นพยาบาลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้วิถีชีวิต ที่แตกต่างจากคนอื่น คนรอบตัวมากนะคะ แล้วก็มันก็จะมีความหนักในเรื่องของงานที่เราทำ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละวิชาชีพอะค่ะ ก็จะมีความหนักอยู่แล้ว แต่ว่าวิชาชีพพยาบาลเนี่ยมันก็จะเป็นวิชาชีพที่ค่อนข้างที่จะนอนไม่ตรงเวลานะคะ นอนไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ และอันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าเราจะเรียนหรือไม่เรียนเนี่ย ให้เราถามตัวเราเองก่อนนะคะว่าเราเนี่ยอยากเรียนพยาบาลด้วยตัวของเราเองไหม หรืออยากเรียนเพราะใครบางคน เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะเรียนเพื่อใครก็ตาม แต่ว่าระยะเวลาตลอดระยะเวลาการเรียนนะคะ มันคือตัวเราที่จะต้องเผชิญกับสถานการณ์นั้นๆ ถ้าเราไม่สามารถอดทนได้มากพอ มันก็จะทำให้เราเสียเวลา ทำให้เราต้องออกกลางคันนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันค่ะว่า ห้า ข้อมีอะไรบ้าง สำหรับข้อแรกนะคะ ก็คือการเข้าเรียนในวิทยาลัยพยาบาลบรมเนี่ย จะมีกฎการเข้าหอพัก เพราะว่าเขาบังคับให้อยู่หอในในช่วงปีแรกใช่ไหมคะ โดยการอยู่หอในเนี่ยเขาก็จะมีกฎระเบียบในการอยู่นะคะ ก็คือต้องเข้าออกเป็นเวลา โดยระยะเวลาในการเข้าหอเนี่ยก็คือจะต้องไม่เกินหนึ่งทุ่มนะคะ จะต้องเซ็นชื่อราวหอทุกวัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะไปไหนก็ตามนะคะ เราจะต้องกลับมาให้ทันภายในระยะเวลาหนึ่งทุ่มเพื่อที่เราจะเซ็นราวหอนะคะ อย่างของโยก็จะมีเซ็นราวหอใต้หอโดยที่จะมีอาจารย์เนี่ยมาคอยดูเราเซ็นชื่อ จะไม่เป็นระบบแบบสแกนลายนิ้วมือหรือว่าสแกนใบหน้าอะไรนะ ก็คือเป็นแบบแมนนวลนะคะ ก็คือเซ็นชื่อเข้าหอทั่วไป ซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับแล้วก็ทำใจนะคะสำหรับใครที่อยากอยู่หอนอก ปีแรกเราก็จะต้องอยู่รวมกับเพื่อนๆเนาะ สำหรับข้อที่สองนะคะ คือเราต้องรู้ว่า ในการเรียนเนี่ยที่โยบอกว่ามันต้องอยู่หอใช่ไหม ในปีหนึ่งอะค่ะ เราจะต้องอยู่หอรวมโดยมีเพื่อนทั้งหมดแปดคน เยอะมากนะ มีเพื่อนทั้งหมดแปดคนนะคะ ในเมทของเรา หอพยาบาลเนี่ยมันก็จะมีหลายรูปแบบใช่ไหมคะ แต่ที่คล้ายๆกันของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนะ มันก็จะมีที่เรียกว่าหอแฝด ก็คือหอเก่าใช่ไหมคะ มันจะเป็นเหมือนห้องสองห้องที่ทุบผนังตรงครึ่งกลางอะค่ะ ให้สามารถแบบ ให้สามารถแบบมองหน้ากันได้อะ ก็จะเป็นฝั่งละสี่สี่ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแปดคน เพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่ร่วมกันกับเพื่อนแปดคน ซึ่งความเป็นส่วนตัวในข้อนี้ก็จะลดลงไปมากๆเลย เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีเวลาในการอ่านหนังสือ ในการอ่านที่แตกต่างกัน บางคนก็ชอบอ่านออกเสียง บางคนก็ชอบอ่านในใจ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเสียสมาธิได้นะคะ เวลาที่แบบว่ามีเวลาไม่ตรงกับคนอื่นในเรื่องของการอ่านหนังสือหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันเนาะ เพราะว่าการเปิดปิดไฟอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเราก็ต้องเข้าใจเพื่อนนะคะว่า และด้วยความที่เราอยู่รวมกันหลายคนนะคะ มันก็เลยทำให้มีข้อจำกัดด้านการใช้ชีวิตนะคะ ในเรื่องของการอ่านออกเสียง หรือว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดปิดไฟ แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับกันและกัน เราก็ต้องอยู่ร่วมกันให้ได้นะคะ เพื่อที่เราจะข้ามผ่าน ในแต่ละปีๆไปได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าในช่วงปีแรกอะค่ะ เราจะโดนจับให้อยู่เป็นเมทโดยการสุ่มไม่สามารถที่จะเลือกได้นะคะ แต่หลังจากนั้นเราสามารถที่จะไปอยู่หอนอกได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกเมทได้ด้วยนะคะ ถ้าเราผ่านพ้นชั้นปีที่หนึ่งไปแล้ว อันนี้ก็คืออีกหนึ่งข้อที่เราจะต้องยอมรับนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถแก้ไขได้นะคะ เพื่อนๆโยหลายคนก็ใช้อาจจะเป็นแบบว่าผ้าม่านหรือว่าหาผ้าหาอะไรมาปิดเอานะคะ เพื่อที่จะป้องกันแสงให้ตัวเองนั้นสามารถนอนหลับได้สนิทมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบางอย่างมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ได้ที่ตัวคนอื่น แต่ว่าก็ให้แก้ที่ตัวเราดีที่สุดนะคะ ก็จะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเนาะ แน่นอนค่ะว่าพออยู่หอรวมกันแบบนี้แล้ว ห้องน้ำก็ต้องเป็นห้องน้ำรวมเช่นกัน ห้องน้ำรวมนะคะ ก็จะเป็นแยกในแต่ละชั้น เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ห้องน้ำรวมค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่แบบน้ำไม่ไหลเงี้ยค่ะ คือบอกเลยว่าลำบากมาก ยกตัวอย่างเช่น เราอยู่ชั้น สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ แล้วน้ำไม่ไหลเนี่ย เราก็เดินลงไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะหาน้ำอาบ เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบทำใจนะคะ ส่วนเรื่องของการซักผ้าเนี่ย ทางวิทยาลัยพยาบาลของโยเนี่ย เขาไม่ให้ซักผ้าเองนะคะ เขาก็จะให้เป็นจ้างเหมารับซักรีดเอานะคะ ก็จะเป็นจ่ายเป็นรวมกับค่าเทอมไปแล้วแต่สถาบันแต่ละที่เนาะว่าเขาจะจัดการเรื่องนี้ยังไง แต่ว่ามันก็สะดวกดีนะคะ การที่เราจ้างซักรีดอะค่ะทำให้เราต้องไม่ต้องแบบมาพะวงว่าแบบรีดชุดหรือยังชุดเรียบไหม เพราะว่าการที่เราใส่ชุดฝึกขึ้นฝึกอะค่ะ แล้วชุดมันเรียบเนี่ยมันก็ถือเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของสถาบันแล้วก็ตัวเราเองด้วยนะคะ เรื่องห้องน้ำไปแล้วเนาะ ต่อไปเรื่องของการเรียนค่ะ ข้อที่เท่าไหร่แล้ว ข้อที่สี่ใช่ไหมคะ เรื่องของการเรียนแน่นอนว่าการเรียนพยาบาลนะคะ ค่อนข้างที่จะตื่นเช้านะคะ เพราะว่าเราเรียนเหมือนคนทั่วไปเหมือนเด็กมัธยมเลยนะคะ ก็คือเรียน แปดโมงเช้า แล้วก็เลิกอาจจะเลิก สี่โมงเย็น ห้าโมงเย็น แล้วแต่คลาสนะคะ โดยเฉพาะช่วงแรกๆที่โยไปเรียนนะคะ ก็จะมีการเคารพธงชาติด้วยนะคะ ถ้า sec ไหนที่เราเริ่มเรียน เก้าโมง เราจะต้องไปเคารพธงชาติ แปดโมง ซึ่งถือว่าเช้ามากๆ รู้สึกว่าตอนนั้นเรายังเป็นเด็กมัธยมอยู่เลยนะคะ ก็เลยว่าแบบ แต่ว่าช่วงหลังๆมาก็ไม่มีแล้วนะคะ มีแค่ช่วงแรกๆที่โยไปเรียนเท่านั้น โยก็จบมาได้ปีหนึ่งแล้วนะคะ ปีนี้ปีหกหกใช่ไหม โยจบปีหกห้าค่ะ ตอนนี้ก็คาดว่าหลายๆที่อาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะคะ ก็เป็นการรวมตัวในยามเช้านะคะ <laughs> ของทุกๆคน โอเค ก็นั่นแหละค่ะ ก็คือ เวลาในการเรียนค่อนข้างที่จะเหมือน เหมือนเด็กมัธยมค่ะ ให้พูด ไม่ค่อยที่จะแบบมีเรียนบ่ายอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนมากตารางก็จะแน่นจันทร์ถึงศุกร์ไปเลย แล้วก็จะว่างเสาร์อาทิตย์ อันนี้ก็คือตารางของเด็กวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนะคะ เรียนจันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์ ยกเว้นช่วงขึ้นวอร์ดนะคะ ที่จะต้องขึ้นในช่วงของตอนเย็นของวันอาทิตย์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปรับเคสเนาะ อันนี้ใครเป็นพยาบาลหรือว่าใครเป็นน้องๆพยาบาลน่าจะเข้าใจนะคะว่าเราจะต้องขึ้นไปศึกษาข้อมูลก่อนที่อาจารย์จะขึ้นไปเพื่อทำการ pre-conference เนาะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการแต่งตัวค่ะ แน่นอนว่าวิทยาลัยพยาบาลบรมเนี่ย ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ดังนั้นการแต่งตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะรัดกุมนะคะ โดยเฉพาะปีแรกเนี่ยเวลาเราเข้าไปเพื่อที่จะให้พี่ๆและอาจารย์สามารถแยกเราได้นะคะ ก็จะมีกฎระเบียบก็คือเวลาเราแต่งชุดนักศึกษาค่ะ ก็จะต้องใส่กระดุมจนถึงคอ แล้วก็จะมีการห้อยป้ายในช่วงแรกด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้คนอื่นนั้นสามารถจำเราได้ โดยการติดกระดุมถึงคอเนี่ยมันก็ ก็น่ารักดีนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นเด็กเนาะ แล้วก็ใส่รองเท้าคัชชู กระโปรงทรง เอ นะคะ ยาวคลุมถึงเข่า ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยเลย แล้วก็เวลาแต่งตัวชุดยูนิฟอร์มอะค่ะ ก็จะเป็น แนะนำเขาก็จะให้ใส่เป็นกางเกงขายาวนะคะ แล้วก็เสื้อยืดไม่รัดรูปนะคะ ในช่วงปีแรกเนาะ แต่หลังจากนั้นเราก็สามารถแต่งตัวได้ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ให้มันโป๊จนเกินไป จะใส่กระโปรงใส่เดรสก็ได้ แต่ก็แนะนำไม่ให้มันน่าเกลียดจนเกินไปนะคะ เพื่อความสะดวกและสบายตาของเราและอาจารย์ และความอยู่รอดของเราในวิทยาลัยนะคะ แต่งตัวสวยงามได้ค่ะ แต่ว่าก็ให้มี limit นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าน้องๆคนไหนที่อยากเรียนพยาบาลนะคะ หลังจากรู้ ห้า ข้อนี้ไปแล้วก็เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งในการตัดสินใจนะคะ ว่าเราจะสามารถเรียนได้ไหม แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากมากค่ะ ทุกคนทำได้อยู่แล้ว และหลังจากนี้นะคะ ถ้าแบบมีน้องๆคนไหนอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอื่นเกี่ยวกับพยาบาล เดี๋ยวโยทำให้อีกนะคะ สำหรับวันนี้โยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ